มานะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะ นี่ครับ เด็กชายเพชรน้ำหนึ่งกับแม่น้ำอ้อย อ่า พี่ผู้อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ พี่ผู้อยู่ข้างล่าง นู้นจะเป็นแม่แตงกวา เอาพี่หอม พี่หอมไปเข้าป่าแล้ว พาไปดู
ขาอยู่ฝนตกเศร้าตกอีหลีตัวนี้
เศร้า เศร้าตอนสามทุ่ม เอ้า พี่หอมวิ่งกลับมาคืน นี่ เต็มจอ เนี่ย ประตูมีอยู่สองขั้นนะ แต่ไม่ออกนะ มีอยู่สองขั้น เอ้า พอควานมาวิ่งพันกันหมดแล้ว นี่ คอกมีอยู่สองขั้นนะ แต่ไม่ออกนะ ไม่เป็น เอ้า เนี่ย ปล่อยพี่หอมนะ พี่หอมวิ่งเป็นหมดละ อู้นะเข้าป่า เฮ้ย ชอบตรงที่ปล่อยได้นะ มัน ผู้บอก <laughs> ผู้บอกผมจะวิ่งนำ ไหน บักเดะอัน เดะบักหลุย ไหนไหนไหน โอ้หลุยอยู่พุ่น อันนี้ น้ำว้า อันนู้นหลุย อันนี้เด้ เฮียน <laughs> อันนี้เฮียน ถ้าได้ขาหนึ่งแล้วขาสองนี่ต้องมาเด้ แต่ว่าสองขันนี่บ่อยู่เด้
เออ
<laughs> พ่อควานมั่นใจว่าไม่ออกนะ ไม่เกินสี่เดือนนะ ไม่เกินสี่เดือนครับ ประมาณ เดี๋ยวได้เจอกัน <laughs> เดี๋ยวให้ผู้บ่าวเศร้าเมื่อยก่อน เสียงไม่เป็น
นี่แหละไล่สดกรุงเทพ
<laughs> มา หุ่นอยู่หุ่น
เดี๋ยวนี้นักเลงเนี่ย
<laughs> เจ้าถิ่น อร่อย <laughs> ชอบชื่อมากนะ
แต่ว่าลมแห้งเมื่อวานนี่หมดเปลี่ยนเลย